إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ มีอยู่อายะหนึ่งซึ่งเชื่อว่าหลายท่านเคยได้ยิน แล้วก็รู้ความหมาย ไอ้สิ่งที่เรียกว่าได้ยินนี่ก็ได้ยินกันมาอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงหะดีษอีกบทหนึ่ง เราก็ฟังกันมาเรียกว่า แทบจะจดจำกันได้แทบทุกตัวคน อายะอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่า ตะอาวนูอะลัลบิรวัตตักวาวะลาตะอาวนูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน อีกหะดีษหนึ่ง หะดีษที่บอกว่ามันรออามุนกะรันฟัลยุฆอยยิรบิยะดิฮ์ฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิลิซานิฮ์ ฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิกัลบิฮ์ ตัวบทกุรอานบอกว่าจงให้การสนับสนุน ค้ำจุนช่วยเหลือกัน ในเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องคุณธรรมเป็นเรื่องของความดี และอย่าสนับสนุนหรือส่งเสริมกันในเรื่องที่มันก่อเกิดการเป็นศัตรูกัน ตะอาวะนูอะลัลบิรวัตตักวาอะไรที่เป็นเรื่องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ทำให้เราเกรงกลัวอัลลอฮ์ให้เราระมัดระวัง ความผิดความ ถูกในแง่ที่ว่าเป็นเรื่องบทบัญญัติเนี่ยให้ช่วยกันสนับสนุนกัน และในเวลาเดียวกันก็อย่าไปสนับสนุนส่งเสริม เชียร์ ในสิ่งที่มันก่อให้เกิดอะไร ในสิ่งที่เป็นบาปอะไรที่เป็นบาปก็อย่าไปสนับสนุน และรวมไปถึงการเป็นศัตรูกัน ส่วนตัวบทหะดีษก็บอกว่าเมื่อเราเห็นของไม่ถูกไม่ต้องไม่ดีไม่งาม ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยกำลัง มือในที่นี้ก็หมายถึงว่าเปลี่ยนด้วยกำลังได้ก็จงทำ และถ้าทำไม่ได้ก็ให้ว่ากล่าวให้ใช้ภาษาให้ใช้วาจาว่ากล่าวตักเตือน และว่าทั้งสองสภาพเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลย เราเป็นมุสตัดอาฟีนเป็นคนอ่อนแอในสังคมนั้นๆก็อย่างน้อยหัวใจก็อย่าไปชื่นชม หรือว่าไปรับไปชอบไปนิยมในสิ่งที่ผิดหลักการ อันนี้เป็นทฤษฎีหรือเป็นบทบัญญัติ ที่หลายคนได้ยินได้ฟังมานับครั้งไม่ถ้วน แต่พอเจอกับปัญหาเจอกับวิกฤตเจอกับเหตุการณ์จริงเนี่ย บางทีเราก็ลืมไปเสียสิ้น ว่าหลักของเรามันมีอยู่ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่า กระแสเรื่องการเมืองช่วงวันสองวันที่ผ่านมาตั้งแต่เลือกตั้งมาค่อนข้างร้อนแรง มีการวิวาทะกันผ่านทาง Facebook ผ่านทางสื่อออนไลน์ ซึ่งบางครั้งถ้าเป็นเรื่องของกุฟาร์มุชริกีน เราก็คงไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา เพราะอะกีดะห์ของเขามันคนละอย่างกับเรา เขาก็พูดไปบนพื้นฐานความเชื่อของเขา ความรู้ของเขา เรากับเขาเนี่ยมันละกุมดีนุกุมวะลียดีน มันก็เป็นสิ่งที่เขานับถือของเขาเราไม่ได้นับถือแบบนั้น แต่ที่จะพูดถึงนี่ก็ว่าหมายถึงระหว่างมุสลิมด้วยกัน พี่น้อง อย่าเพิ่งปฏิเสธ ในสิ่งที่ผมจะพูด สิ่งที่ผมจะพูดก็คือมุสลิมด้วยกันเนี่ยไปเชียร์กันคนละฝักละฝ่าย อยู่คนละพรรค สุดท้าย นะขัดข้องหมองใจกัน กินแหนงแข่งใจกัน ไม่พอใจซึ่งกันและกัน ถ้ามันหยุดอยู่แค่นั้นก็ยังพอทำเนา แต่มันลามเลยมาถึงกับการพูดจากันถูกไหมฮะ กล่าวหากันว่ากล่าวกัน แม้ว่ายังไม่ถึงกับลงไม้ลงมือกันแต่อย่างน้อย คำพูดก็เชื่อเฉือน ทิ่มแทงซึ่งกันและกัน ท่านจะนิยมท่านจะชอบ ท่านจะฝักใฝ่ นะคนกลุ่มไหนเนี่ยเป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้ว ผมเองหรือคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์จะไปล่วงเกินท่าน ก็ได้แต่เพียงว่าอะไรถูกอะไรผิดก็แค่นั้น ครั้นว่าจะไปห้ามท่านก็คงยาก จะไปสนับสนุนท่านก็คงยากแต่เอาเป็นว่ามันอยู่ในดุลพินิจของท่านก็แล้วกัน แต่มีข้อแม้ ความนิยมนี้จะต้องไม่มายกเลิก สิ่งที่เป็นอัลบิรวัตตักวา แปลว่าคุณธรรมประจำใจเราหนึ่งในคุณธรรมก็คืออัลวะละวัลบะเราะ ก็คือการ เชื่อมสัมพันธไมตรีในระหว่างพี่น้องมุสลิมต้องมีไมตรีต่อกัน แปลว่าต้องมีการสวามิภักดิ์ต่อกันวะละนี่ตรงๆแล้วแปลว่าสวามิภักดิ์ แปลว่าไงแปลว่าต้องไม่ก้าวร้าวจะต้องไม่ข่มขู่จะต้องไม่อะไรระรานจะต้องไม่ละเมิด ชั่วโมงนี้เนี่ยเรากลายเป็นว่า เราเอาคำว่าวะละบะเราะเนี่ย ไปแขวนไว้กับบุคคลที่เป็นนักการเมือง เอาไปแขวนไว้กับพรรคการเมืองแล้วหันกลับมาเป็นปรปักษ์หันกลับมาเป็นศัตรูในหมู่มุสลิมด้วยกันอันนี้เรียกว่า ท่านไม่ได้ตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาไม่ได้ช่วยไม่ได้ส่งเสริมกันในเรื่องคุณธรรมความดีและความยำเกรงแต่กลับกลายเป็นว่าไปสนับสนุนไปส่งเสริมอะลัลอิสมิวัลอุดวาน ไปในเรื่องบาปและการเป็นศัตรูกัน ครั้นเราจะบอกว่าระบบไหนจะยังไงต้องเรียนพี่น้องครับ อันว่าประชาธิปไตยมันแปลว่าอะไรมีเนื้อหายังไง มีรายละเอียดยังไง อันไหนที่มันสอดคล้องกับอิสลามอันไหนที่มันค้านกับอิสลาม ไม่ใช่จะมาพูดกันเพียงแค่เวลาสั้นๆสัก10 นาที20 นาที ตรงนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาอธิบายเรื่องทฤษฎีการเมือง แต่ ที่เป็นห่วงเป็นใยก็คือว่า ความรัก ความนิยม การชื่นชม หรือการเชียร์ ที่เรามีให้ ในแต่ละนักการเมืองและแต่ละพรรคที่ต่างกันเนี่ยมันกลายไปเป็น ชนวนทำให้เรามุสลิมเราเนี่ยมาขุ่นข้องหมองใจกันมาขัดเคืองใจกัน มาทะเลาะเบาะแว้งกัน มาตัดสัมพันธ์กัน ผมบอกไว้แต่ตอนต้นอย่าพึ่งปฏิเสธสิ่งที่ผมพูด ถ้ามันไม่มีอยู่จริงในสังคมเนี่ย นะพี่น้องก็คงไม่อุปโลกหรือไปสร้างวาทกรรมขึ้นมา มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆอาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มเล็กๆหรือท่ามกลางผู้คนที่เป็นเรื่องของคนส่วนน้อย แต่นั่นแหละพี่น้องครับอย่างไรเสียมันก็เกิดขึ้น มันมีอยู่จริงในสังคม แม้ว่าคนที่เป็นมิตรสหายกันบางที ในความนิยมที่มีต่อพรรคการเมืองและก็ นักการเมืองเนี่ย เวลาไปวิจารณ์เนี่ย เอาเป็นว่าไม่ต้องอื่นไกลแล้วครับเอาคนกันเองหรือว่าคนญาติเราก็ดีอาจจะมีพ่อเราก็ได้ลูกเราก็ได้ ถ้าว่ามันเชียร์ต่างกันเนี่ยไปพูดถึงมุมลบขึ้นมาลมขึ้นนะ ลมขึ้นทันทีไม่พอใจ โกรธ ถามว่า ความโกรธของเราความรักของเราเนี่ย เรามีมาตรฐานของเราอัลฮุบบุฟิลลาห์ ความรักเนี่ยท่านมีได้ จริงอยู่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของความรู้สึก แต่มันมีกรอบ กรอบนั้นบอกฟิลลาห์ ในเรื่องของอัลลอฮ์รักเพื่ออัลลอฮ์ท่านรักเถอะครับดีงามเป็นกุศลเป็นผลบุญ แล้วเวลาท่านจะโกรธได้ไหมท่านก็โกรธได้นบีก็เคยโกรธ แม้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความรู้สึก แต่มันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้ความรู้สึกเหล่านี้ มันสอดคล้องต้องตามหลักการได้นั่นก็คืออัลฮุบบุฟิลลาห์วัลบุฆดุฟิลลาห์ ก็แปลว่าโกรธก็เพื่ออัลลอฮ์ที่นี้เราหันมาถามตัวเองว่าเวลามีคนมาวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองที่เรานิยม หลายคนก็ไม่ใช่มุสลิม บางคนอาจจะเป็นมุสลิมแต่หลายคนไม่ใช่มุสลิม แต่เนื่องจากความนิยม หรือตามกระแสเนี่ย เวลาถูกวิจารณ์ปุ๊บจะร้อน จะโกรธ จะไม่พอใจ แค่นั้นยังไม่เท่าไหร่ ยังออกมาปกป้องเห็นไหมฮะแล้วเหน็บแนม กระแทกแดกดันคืนกลับมาสู่ มุสลิมคนที่ไปวิจารณ์ ท่านคิดว่าท่านกำไรแล้วหรือชีวิตท่าน ท่านแสวงหาความขาดทุนย่อยยับในหน้าดุนยานี้แล้วตายไปในอาคิเราะห์ท่านจะเอาอะไรไปตอบกับอัลลอฮ์ เพราะท่านกำลัง ประเคนถวาย หลักอะกีดะห์ข้อหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องอัลวะละวัลบะเราะห์ มอบให้กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมโดยสิ้นเชิงพร้อม มีความพร้อมทุกเมื่อที่จะเผชิญกับทุกคนแม้กระทั่งญาติของท่านแม้กระทั่งมุสลิมแม้กระทั่งพี่น้องของท่านถ้ามาแตะบุคคลที่ตนเอง ฝักใฝ่และนิยม นี่เป็นการเตือนสติตัวผมเองและท่านทั้งหลาย ความนิยมเนี่ยมันเป็นเรื่อง เป็นไปได้ ไม่ได้หมายความว่า หรือการชื่นชมเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่จะมีต่อคนที่อาจจะไม่ใช่มุสลิมแต่ไม่ใช่ความรักแบบวะละบะเราะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้มีความเป็นธรรมเราก็อาจจะชมเขาได้เหมือนอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชมกษัตริย์ นะแอฟริกาองค์หนึ่งที่เรียกว่านาจาชีนบีว่าไงทั้งที่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นมุสลิม สั่งให้ซอฮาบะห์ไปอาศัย บารมี <coughs> หนีจากการเข่นฆ่าของคนกุเรชการทำร้ายกุเรช อินนะมาลิกันบิลฮะบะชะอินนะมาลิกัน มีกษัตริย์องค์หนึ่งอยู่นู่น อยู่แอฟริกานู่นอยู่ที่ฮะบะชะนู่น เป็นกษัตริย์ที่ละอัดยุซลัมอามามะนบีบอกไม่มีหน้าไหนถูกอาธรรมต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ทรงธรรมมาก เป็นคำชมหรือคำด่า ทั้งๆที่ในขณะนั้นยังไม่ได้เป็นมุสลิมแต่มีกิตติศัพท์มีอะไร เอกลักษณ์มีความ ชัดเจนมี ความเลื่องลือในความทรงธรรมเป็นกษัตริย์ที่ทรงธรรม ก็แปลว่า ก็ชื่นชมอยู่ แล้วการเชียร์พี่น้องครับ การเชียร์ ก็ไม่ได้ประตัดสิทธิ์ท่านโดยสิ้นเชิงว่าอุ้ย พอเห็นเมกาเฟต พี่น้องครับ ในขณะที่โรมันกับเปอร์เซียรบกัน ก็มีซูเราะห์หนึ่งอัลลอฮฺประทานลงมาชื่อว่าซูเราะห์โรมัน ซูเราะตุรูมนั่นแหละโรมันเลย ในอัลกุรอาน ในกุรอานบอกกุลิบะติรูม โรมันพ่ายแพ้ เปอร์เซียชนะแต่ไม่ช้า โรมันจะพลิกกลับมา มีชัยเหนือเปอร์เซีย กุฟาร์มุชริกีนในยุคนบีไม่ได้ไหว้อัลลอฮ์ไม่ได้ไหว้อะไรเคารพเจเวต อาจจะเคารพอัลลอฮ์ไปด้วยในทีก็วัลลอฮุอาลัมแต่ว่าอย่างน้อย ไม่ได้มีเตาฮีดคือไม่ได้ไหว้อัลลอฮ์องเดียวไหว้มั่วไปหมด ก็ถือว่าเป็นพวกมุชริกีน ทีนี้เรามาดูว่าระหว่างเปอร์เซียกับโรมัน โรมันขณะนั้นเป็นคริสเตียน นับถือนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเรียกว่าอะห์ลุลกิตาบ แม้ว่า มันไม่ หมายความว่าแม้มันจะผิดเพี้ยนไปมันจะอะไรแต่อย่างน้อย ก็ถือว่าเป็นชาวคัมภีร์เชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีนบี องค์ก่อนๆและจวบมาถึงท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม ยังนับถือบรรดาอัมบิยะ ก็แปลว่าถ้าจะเทียบจากโรมันกับเปอร์เซียเนี่ย ถามว่าใครใกล้เคียงที่สุด โรมัน ใกล้เคียงกับมุสลิมมากที่สุดเพราะนั้นกูเรชเนี่ยเชียร์โรมันโทษเชียร์เปอร์เซียเพราะมุชริกีนด้วยกันมุชริกีนด้วยกัน เจ้าหลายองค์เหมือนกัน ฝ่ายมุสลิม มีใจให้กับใครเชียร์ใคร อะห์ลุลกิตาบเชียร์โรมันณขณะนั้นโรมันไม่ใช่มุสลิม แต่เป็นคริสเตียน เพราะนั้นผมถึงบอกว่าไอ้มีใจให้ในส่วนที่มันใกล้เคียง ก็ไม่ได้ว่าอะไรในส่วนที่เขามีคุณธรรมเขามีศาสนาเขามีหลักอะไรที่มันพอจะนะสอดคล้องต้องกัน ไอ้ส่วนต่างก็ว่ากันไปแต่ไอ้ส่วนที่ มันมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณธรรมที่ยังจับต้องได้ว่างั้น สุดท้ายมีการพนันกันคือก่อนที่จะมีองค์การอัลกุรอานลงมาห้ามการพนันนบีก็ยังไม่ได้ห้าม กุเรชก็ท้าพนัน ว่าไอ้คำว่าไม่ช้าของเองเนี่ยเองว่ากี่ปี ถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนจะเป็นตัวอบูบักรเองหรืออุมัรเนี่ยหนึ่งในคุลาฟารอชิดีน ไปรับพนันมาจากกุเรช แปลว่าภายใน เท่านี้ปีคำว่าบิดอะหรือบัดอะซีนีนในกุรอานเนี่ย มันเริ่มจาก1ปีถึงเริ่มจาก3ปี แปลว่า1ไม่นับ3ปีถึง9ปี เนี่ยในกรอบเนี้ย3ปีถึง สูงสุด10ปี เนี่ยบัดอะซีนีน ปรากฏว่าพนันกันไปน่าจะสัก6ปีมั้ง ปรากฏก็ยังไม่ชนะ นะกรอบเวลาเนี่ยภายใน6ปีเนี่ยเดี๋ยวกะว่ามาอย่างนั้นก็กะเอากลางๆไงพอ3เราไปถึง9ใช่ไหม ก็เอา6ดีกว่ากลางๆ เพราะกุรอานไม่ได้ฟันธงว่ากี่ปี ฝ่ายที่เชียร์เปอร์เซียก็เลยได้เดิมพันไป ปรากฏว่า ท่านอบูบักรหรือท่านอุมัรมาเล่าให้นบีฟังนบีบอกเพิ่ม เงินเดิมพันไป เพิ่มไปเอาให้เยอะกว่าเก่า เอาให้เยอะกว่าเก่า ให้เยอะกว่าเก่า ปรากฏว่าปีที่9โรมันกลับมาชนะ เปอร์เซียเพราะนั้นได้เดิมพันมา ก้อนเบ้อเร่อเลยเป็นอูฐถ้าเป็นอูฐเป็นปศุสัตว์ เป็นปศุสัตว์ เพราะนั้นความฝักใฝ่หรือความนิยม อะไรที่มันใกล้เคียงอิสลาม ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่อง เสียหายหรือเรื่องผิดมีแนวปฏิบัติเพียงแต่ว่าความรัก เรามีให้แต่คนที่อีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮ์เท่านั้น แต่ความนิยมอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือความอะไรนะเขาเรียกว่า รู้สึกชื่นชม ในบางบริบท บางคนที่เขามีความเที่ยงธรรมมีความยุติธรรม เราอาจจะชื่นชมเขาในบริบทนั้นๆแต่ไม่ใช่เป็นความรักความผูกพันลักษณะวะละบะเราะ ที่จะต้องอะไร ยอมตายถวายชีวิตหรือว่าจะต้องอะไร แต่นี่มันกลับกัน ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยมันกลายเป็นว่าสองฝักสองฝ่ายมุสลิมด้วยกันทั้งคู่อีกฝ่ายหนึ่งเชียร์นักการเมืองคนหนึ่ง พรรคการเมืองนี่อีกคนหนึ่งไปเชียร์อีกคนหนึ่งสุดท้ายสองคนนี้ ออกมารบกันเอามาต่อสู้กันแม้ว่าไม่ได้จับอาวุธแต่ลิ้นนี่ก็ไม่เบาใช่ มันก็ถือว่าเป็นการทำร้ายกันได้อย่างรุนแรงและ สาหัสสากรรจ์ เพราะนั้นย้ำกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าคนจะถามว่าเอ้าแล้วเราจะวางตัวยังไงนบีวางไว้ให้เรียบร้อยเห็นอะไรที่ไม่ดี อย่าว่าแต่ว่าไปร่วมเลยนะหรือจะไปช่วยเลยนะต้องเปลี่ยน จะเปลี่ยนด้วยอะไร นะมือของเราไม่ได้ก็ต้องอะไรด้วยลิ้นได้พูด อะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องแต่ถ้าไม่อยู่ในวิสัยที่จะทำอะไรได้พูดไปก็โดนจับสมมติอย่างนั้น แปลง่ายๆหรือพูดไปนี่ไม่มีใครเขาฟังไม่มีเกิดประโยชน์ หัวใจเราจะต้องไม่โน้มเอียงไปสู่ความผิดเหล่านั้นณทุกวันนี้ เราเตือนพี่น้องมุสลิมด้วยกัน ตั้งเป็นคำถามขึ้นมามั่งให้ได้คิด เพื่ออะไร เพราะเรายังสามารถพูดได้บอกได้ ยังบอกกันได้เอ้ยอันนี้มันก็ผิดนะเอาเราจะทำยังไงอันนู้นผิดนะอันนี้ไม่ถูกนะสุดท้ายเป็นไงบางคนไม่ใช่ไม่ได้แก้ด้วยมือยังไม่พอไม่ได้พูดด้วยปากแต่ใจไปกับเขาด้วย ไอ้แค่ใจไม่เอาเนี่ยนะใจไม่ชอบของผิดเนี่ยซาลิกะอัดอัฟุลอีมานนบีจัดลำดับว่า อันที่ว่าทำได้แค่ใจไม่กล้าพูดไม่กล้าเปลี่ยนอะไรเนี่ยนั่นแหละขั้นต่ำของอีมานอีมานอ่อนเหลือเกิน แล้วถ้าเกิดว่าใจไปร่วมกับความผิดด้วยไปชูความผิดด้วยพี่น้องคิดว่าอีมานอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ถามตัวเองไปสอบดู เพราะนั้นก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิด ยั้งนะครับอย่าถึงขนาดไปขุ่นเคืองใจเขามาวิพากษ์วิจารณ์ได้มนุษย์ แต่อย่าลามเลยไปวิพากษ์วิจารณ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าลามเลยไปวิพากษ์วิจารณ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้ยิ่งกว่ามาตรา112เพราะ112อาจจะติดคุกใช่ไหม เขาไม่มีใครติดตามการเมืองกันเลยเขามีรณรงค์อยากจะยกเลิกมาตรา112ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่เหนือกว่าเพราะถ้าเมื่อใดไปล่วงเกินอัลลอฮ์ไปล่วงเกินรอซูลท่านไม่ได้แค่ติดคุกท่านสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นการใช้ภาษาใช้คำพูดต่ออัลลอฮ์และรอซูลพึงระวัง มีคำอยู่คำหนึ่ง ที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอคำว่าเผด็จการ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะมองตามความหมายแล้วเนี่ย มันเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นการที่พูดถึงอัลลอฮ์ในมุมดีเนี่ยเป็นเรื่องวาญิบ นี่บางคนก็อาจจะใช้ศัพท์ที่มันขัดหูชอบกลน่ะบอกว่าอัลลอฮ์เผด็จการใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าในความหมายเนี่ยมันไม่ผิดหรอก เพราะคำว่าเผด็จการนี่ไม่ฟังใครทั้งนั้นน่ะ แล้วอัลลอฮ์ไม่ต้องฟังเองไง เวลาออกคำสั่งมานี่เวลาอัลลอฮ์ประทานกุรอานลงมาเนี่ยต้องปรึกษาใครก่อนไหม ไม่ต้องลงเลยสั่งก็คือสั่งถ้าในมุมเนี้ย แต่คำคำนี้มันเป็นสิ่งที่ สังคมเขารู้สึกว่ามันไม่สวย เป็นเรื่องที่แบบ ไม่ดีเพราะนั้นก็อย่าเอาไปใช้กับอัลลอฮ์เลย นะมันมีคำอื่นมากมายที่เหมาะสมแต่ถ้ามองในความหมายมันใช่ ฉะนั้นเวลาพูดถึงอัลลอฮ์และรอซูลพึงระวังอีกอันหนึ่ง เมื่อพูดถึงเหล่าซอฮาบะห์ ตามหลักอะกีดะห์ของอะลัยซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ จะต้องอะไรไม่ไปล่วงเกิน หลายคนอ้างตัวเองเป็นซุนนะห์วิพากษ์วิจารณ์ซอฮาบะห์ พี่น้องครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอุสมานบินอัฟฟาน เพราะเกิดวิกฤตในยุคของท่าน ท่านเคยได้ยินคุลาฟารอชิดีนพอไปดูอ๋อหมายถึงอบูบักรอุมัรอุสมาน อาลี อุสมานพี่น้องครับนบีแต่งลูกสาวตัวเองให้ถึง2 คน ถึงได้ชื่อว่าซุนนูรอยนนูรอยนี่ เจ้าของสองรัศมี เป็นคนขี้อายแม้กระทั่งมาลาอิกัต นะยังรู้สึกเขินอายกับท่านอุสมานเพราะท่านเป็นคนขี้อายมากเป็นคนที่มีมารยาทสูงมากเป็นคนนิ่มนวลอ่อนหวานมาก และเป็นหนึ่งในคุลาฟะรอชิดีนและเป็นหนึ่งในอัลมุบัชชรีนบินญันนะห์ ที่ได้รับการประกันจากปากของท่านนบีวะฮีมาจากอัลลอฮ์ว่าเป็นชาวสวรรค์และไอ้คนที่มันออกมาวิพากษ์วิจารณ์ อ้างเหตุ บ้านการเมืองหาว่าท่านนั้นเล่นพรรคเล่นพวกเล่น เรียกว่า เอาแต่เครือญาติ มาเกิดเลยก็เลยเกิด การเดินขบวนเกิดการประท้วงเกิดจราจร เพราะนั้นปากเช่นนี้เนี่ย เป็นการวิพากษ์ หรือวิจารณ์ ข้อแรกเลยอัสซาบิกูนัลอาวลูนมินัลมุฮาจิรีนวัลอันซอร อัลลอฮ์ประกาศสิทธิ์ในอัลกุรอานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎุอัน อัลลอฮ์พอใจหนึ่งในมุฮาจิรีนคืออุสมาน บินอัฟฟานในกุรอานบอกอัลลอฮ์พอใจและเองเป็นใครเองบอกข้าไม่พอใจนบีบอกเป็นหนึ่งของชาวสวรรค์เองบอกว่ามันเหมือนชาวนรกก็ไม่ปานเองเป็นใครเหรอ เพราะนั้นลาตะซุบบุอะฮดันมินอัศฮาบี อย่าหมิ่นอย่าดูแคลนหรือด้อยค่าหรือด่าหรือประจาน สาวกของฉัน นั่นหมายความว่าหะดีษเนี่ยมันเกิดอะไรวิกฤตระหว่างซอฮาบะห์รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ไม่ใช่เรานะนบีบอกว่าไอ้รุ่นเล็กที่พลั้งปากไปจาบจ้วงรุ่นโตเนี่ยนบีกล่าวหะดีษนี้ออกมาเองอย่าไปด่าซอฮาบะห์ข้า เราอัมฟักตุมมิสละอูฮุดินซะฮะบัน เอาทองเท่าภูเขาอูฮุดไปบริจาคไลยับลกมุดดะฮุมวะลานะซีฟะฮูยังไม่เท่ากอบเท่ากำของคนรุ่นนี้เพราะฉะนั้น มีมารยาทต่ออัลลอฮ์มีมารยาทต่อนบี มีมารยาทต่อซะลฟุศอลิห์ คนอันดับต้นๆก็คือเหล่าซอฮาบะห์อย่าวิจารณ์ในเชิงลบ และถ้าท่านเมื่อใดหลุดปากออกไปอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษเพราะถ้า ซอฮาบะห์ไม่เป็นที่น่านับถือไม่เป็นที่น่าเชื่อถือแม้กระทั่งคนระดับ คุลาฟะรอชิดีนอิสลามที่มาถึงเราก็น่าสงสัยทั้งหมดแหละ ไม่เหลืออะไรเลย เพราะมีหะดีษบทไหนที่ว่าอันอิสฮากพงมณีไม่มีแล้วครับ มีอันอบีฮุไรเราะห์อันอิบนุอุมัรอันอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบอันอานัสทั้งหมดผ่านทางสาย ซอฮาบะห์ทั้งหมด อย่าลืม บางคนเอาซอฮาบะห์กองว่าจะเอานบีและหะดีษไหนอ่ะที่ไม่ผ่านซอฮาบะห์ตอบผมมาคำหนึ่ง นี่คือคำพูดของคนยะฮะ คนที่อะไรยะเฮจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะรักใครชอบใครโทษท่านจะนิยม หรือจะอะไรจะเชียร์อะไรก็ ให้ตามพอเหมาะพอควรพอเหมาะพอสมอย่าถึงกับต้องอะไรมาเป็นปรปักษ์ในหมู่พี่น้องมุสลิมด้วยกัน ใครจะวิจารณ์ใครรับฟังได้ รับฟังได้มันเป็นคนอะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นมุมินเป็นมุสลิมที่ไหนมันก็มี นะข้อดีข้อเสียแต่ก็อย่าถึงกับออกหน้า เรียกว่าตะอาวะนูอะลัลอิสมิวัลอุดวานกลับกลายเป็นว่าไปแสดงความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในสิ่งที่เป็นเรื่องบาปและการเป็นศัตรูกัน และที่สำคัญ หัวใจหลายอย่างที่มันเป็นอะไร ข้อกำหนดทางสังคมที่มันผิดหลักการ แม้ว่าเราทำอะไรไม่ได้ใจเราก็ต้องไม่รับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ใจเราไปแล้ว ไม่ใช่อิงการนะไม่ใช่แปลว่าไม่พอใจแปลว่าเต็มหัวใจเลยยกมือเชียร์อย่างเต็มที่พี่น้องไปคิดดูกันแล้วกันว่าขนาดว่าหัวใจที่อิงการไม่แสดงความพึงพอใจเก็บไว้ในใจแต่ไม่ได้แสดงออกอย่างนี้ถือว่าอีมาน เหลือไม่มากละเหลือนิดหนึ่ง แต่นี่ถ้ากัดใจท่านไปเต็มๆล่ะและอีมานท่านอยู่ไหนอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม